มื้อนี้สาวบึงกาฬสิพามาไต่อีปูพี่น้อง
เพราะเวลาน้ำมันแห้งกว่านี้
มาถ้าเบิ่งกันว่าสิได้น้อยได้หลาย มื้อนี้สาวบึงกาฬก็มาเยี่ยมบ้าน แล้วได้แล้วตัวแรกแหกมันตัวแรกแหกมันพูนกล้ามบักใหญ่
นี่เที่ยมันเห็น
พี่น้อง
เห็นดินเห็นหญ้าไปก็บ่เห็นหู
ติดตามตอนต่อไปว่าสิได้น้อยได้หลาย เห็นอีกแล้วตัวนึงเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว โอ้โอ้หมานหมานหมานถ้าเบิ่งผลงานตอนต่อไป โอ้นี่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 พี่น้องพี่น้องมาแล้วมาแล้วตัวบังไงตัวบังไงโอ้โตโอ้โอ้โอ้ โอ้นี่ เออ ตัวบักไงพูน่ะ อันตัวนี้ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ในหูบักกล้าโจกบักกล้าโจกย่านย่านนี่ตัวบักใหญ่อยู่ในหูนี่ พูนพูนพูนโอ้พูน หลายหลายพี่น้องหลาย ได้อีกแล้ว พูนน่ะ กล้ามบักใหญ่กล้ามบักใหญ่พูนน่ะ นี่ โอ้หมานหมานพี่น้องสองตัวพร้อมกันเลย ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ เห็นอีกแล้วเด้อเห็นอีกแล้วเด้อสาวบึงกาฬเห็นอีกแล้วเด้อ
ข้างบ้านแม่งมันสวย มันสะสางมัน ว่า
มันไปแล้วละอ้ำมาลูก
ไม่เห็นหรอ
นั่น
มันสุกคือสุดเลยสีส้ม
เอามาให้ออมกินสันมันซึม
<laughs>
ผลงานผลงาน ผลงาน นี่ดิตัวบักใหญ่นึงนี่ โอ้โอ้โอ้ตาย จมน้ำแล้วเข่าคืออัน โอ้ยบ่ได้มาหาง่ายๆเด้อ หายากหาลำบากอยู่จน โอ้ยขึ้นบ่ได้บาดหนาว ผู้ใดสิมาซอยเนาะบัดอื้อ โอ้ย น้ำตาเกิดเพื่อน อ้าวรอบสองรอบสองรอบสอง
ได้ปูสามตัว เห็นไหม ได้ปูสามตัวจะเปลี่ยนก็มู
รอบสองรอบสอง
นี่ดูเท้าเอ็มดูเท้าเขา
นี่คือผลงาน
ไม่ มันต่อตัวกันขึ้นได้ยัง
โอเค เอาปูไว้